เรียนเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า100,000ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาเรียนในเรื่องของการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนก่อน ไม่ได้ทบทวน จะทดสอบความเข้าใจ อ่ะ ร่วมกันตอบ ดูโจทย์บนกระดาน เขาบอกว่า 12 บวกกับตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 20 ลองคิดซิว่าตัวไม่ทราบค่าแทนด้วยจำนวนนับอะไร ได้ไหม แทนด้วยเท่าไหร่ แปด เรามีวิธีคิดยังไง เอา 20 ไปลบกับ 12 และได้คำตอบตรงนี้คือ 8 ถูกต้อง ต่อไปข้ออีกข้อหนึ่ง ขออีกข้อหนึ่ง ข้อนี้ล่ะ ตัวไม่ทราบค่าบวกกับ 45 เท่ากับ 100 ลองคิดในใจสิ ขอเลขที่ 27 ตอบ ได้เท่าไหร่ 55 คิดยังไงคะ คิดยังไงเอ่ย เพื่อนบอกว่าเอา 100 ลบกับ 45 ได้ตรงนี้ 55 ใครได้เหมือนเพื่อนยกมือ โอเค ถูกต้อง ง่ายไหม อ่ะ มาดู ดูสิ่งที่ครูกำหนดให้ รูปสามเหลี่ยมบวกกับรูปสี่เหลี่ยม เท่ากับรูปวงกลม ตัวนี้จะแทนจำนวนนับ ประโยคสัญลักษณ์การบวกนะ แล้วถ้าเราลองเอาวงกลมมาลบกับสี่เหลี่ยม เราจะได้สามเหลี่ยม และเราเอาวงกลมมาลบกับสี่เหลี่ยม เราจะได้ วงกลมลบกับสามเหลี่ยม เราจะได้ อ่ะ ลองดูซิ ทั้งหมดเนี้ยมีอะไรที่มันสอดคล้องกัน มีอะไรที่มันเหมือนกัน มีอะไรที่มันเหมือนกัน เพื่อนบอกว่ามันมีวงกลมที่มันเหมือนกัน มีอะไรที่เหมือนกันอีก สี่เหลี่ยมที่เหมือนกัน แล้วมีอะไรที่เหมือนกัน
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมที่เหมือนกันเห็นไหม ประโยคสัญลักษณ์ทั้ง3ตัวนี้ มันมีทั้งวงกลมสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมแต่มันทำอะไรกันอยู่ มันสลับที่กันอยู่ เดี๋ยวมาลองดูบนกระดานนะ เลขที่5ใครยกมือกำหนดหน่อยให้สามเหลี่ยมแทนด้วยอะไร จำนวนขอจำนวนนับหลักเดียว เพื่อนบอกว่าสามเหลี่ยมแทนด้วยเลข5เลขที่10แทนด้วยเลข6ดังนั้นสี่ไอ้วงกลมจะต้องเป็นเลขอะไรขอเลขที่15อ่ะวงกลมจะต้องแทนด้วยเลขอะไร11เก่งมากคิดได้ยังไงถึงได้11เอา5บวก6แล้วได้11ลองมาดูประโยคสัญลักษณ์ที่2เขาบอกว่าขึ้นต้นด้วยวงกลมวงกลมจากตรงนี้คือเลขอะไร เลขอะไรคะ
11ค่ะ
11ค่ะ แล้วต่อด้วยเครื่องหมาย
ลบ
ลบกับสี่เหลี่ยมคือเลข6 11ลบ6ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่นะ ได้5แล้ว5คือสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเหมือนกันไหมเลข5มาดูประโยคสัญลักษณ์ข้อที่3วงกลมวงกลมคือเลข11ตามด้วยเครื่องหมายลบ สามเหลี่ยมคือเลข5โอเค11ลบ5ได้เท่าไหร่ แล้วสี่เหลี่ยมคือเลข6ถูกต้องไหม เห็นไหมว่าทั้งหมดมันเป็นยังไงกัน เหมือนกันมันสัมพันธ์กันและมันสอดคล้องกันมันจึงจะสรุปได้ว่าอ่านตรงกรอบสีแดงพร้อมกัน
ผลบวกของจำนวนนับสองจำนวนเมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับอีกจำนวนหนึ่ง
เขาบอกว่าผลบวกของจำนวนใดจำนวนหนึ่งเนี่ย เมื่อลบด้วยจำนวนหนึ่งผลลบจะได้เป็นอีกจำนวนหนึ่ง ยกตัวอย่างเนี่ยสองจำนวนนี้บวกกันแล้วได้เป็นอะไร วงกลมพอเอาวงกลมมาลบกับจำนวนที่1จะได้จำนวนที่2เอาวงกลมมาลบกับจำนวนที่2จะได้จำนวนที่ อะไร จำนวนที่
สอง
เดี๋ยวฟังใหม่นะจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 รวมกันได้วงกลม เอาวงกลมลบจำนวนที่ 2 จะได้จำนวนที่ หนึ่งที่อะไร ที่หนึ่งเห็นไหมเนี่ยครูบอกว่าจำนวนที่ 1และจำนวนที่ 2แล้วได้วงกลม วงกลมลบจำนวนที่ 2 ได้จำนวนที่ 1 วงกลมลบจำนวนที่ 1 ได้จำนวนที่ จำนวนที่ 2อ่ะทดสอบความเข้าใจ ข้อนี้ ลองคิดสิ เอากระดาษขึ้นมาทดได้เลย มีใครได้คำตอบแล้วบ้าง ยกมือโอ้ ได้เท่าไหร่คะ 45,600 คิดยังไงอ่ะ
เอา
ถูกต้องไหม เอา100,000มาลบกับ 54,400คำตอบคือ โอเคอีกหนึ่งข้อ สุ่มเลขคี่ ข้อนี้คิดได้เลยเดี๋ยวสุ่มเลขคี่ ข้อนี้1 นาทีนะ1 นาที ผู้โชคดีคือเลขที่ 4ยกมือ 4เลขที่ 4ใคร ได้คำตอบยัง เอายัง เลขที่ 8 ยกมือได้คำตอบยัง ได้แล้วเหรอคะ ได้เท่าไหร่ ให้เพื่อนเพียงพอมาแสดงทำให้เพื่อนดูหน่อย แล้วเลขที่ 10ใคร ได้คำตอบหรือยัง แพรวาได้คำตอบเท่าไหร่ 201,000ตรงไหม โอเค แล้วทุกคนได้คำตอบเท่าไหร่ปรบมือให้เพื่อน
201,000
โอเค เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมอยู่ชื่อว่ากิจกรรม Cross Match เคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยินชื่อแต่ต้องเคยเห็นเกมที่เป็นแบบนี้ เคยเห็นไหม เคยเล่นไหม แล้วเรารู้ไหมล่ะว่าเราจะต้องเล่นยังไง เราจะต้องเติม ตัวไม่ทราบค่าลงไปเพื่อให้ประโยคสัญลักษณ์จำนวนนี้มันสมบูรณ์ โอเคไหมคะ ทำเป็นกลุ่ม ทดได้ตรงไหนทดได้ในกระดาษทดด้านข้างโอเคไหมพยายามอย่าทดในกระดาษ A4 ข้างในนะคะ ให้ทดข้างนอก เวลาไม่จำกัด เฮ้ย ไม่ได้สิต้องจำกัด10 นาทีทันไหม10 นาทีแต่ไม่รวมการตกแต่งนะแค่10 นาที ใครเสร็จก่อนชนะถูกต้องแต่จะเสร็จก่อนอย่างเดียวแล้วผิดได้ไหม ต้องเสร็จก่อนแล้วก็ถูกต้องโอเคกลุ่มที่หนึ่งรับไปเอาวางบนโต๊ะอย่าเพิ่งทำนะเดี๋ยวเราเริ่มทำพร้อมกัน อ่ะยกออกมาเลยค่ะ คิดเลยคนละข้อ น้องให้ได้คำตอบก่อนลูกคิดคำตอบข้างนอกก่อนแล้วเอาคำตอบที่ได้มาเขียนในนี้ เอาอีกด้านสิลูกด้านใหญ่ด้านข้างหลังอะ ออกไหม ระวังเอาปากกาให้เพื่อนเขียนถ้าหนูใช้ปากกาของหนูเขียนฝึกอะ ได้เราไปเขียนเลยช่องไหน
อันนี้บวกหนึ่งอันนี้บวกหนึ่ง อันนี้ล้านนะ ไม่ใช่ 199,999 อ๋ออะไรหกหนึ่งและอะไรว่า ภาษาอังกฤษนะ บวกมาแล้ว อันเนี้ย มันแสน เก้า เบาเบาเก้าสิบใส่หนึ่ง บวกมาศูนย์ หนึ่งก็เป็น10พอดี อันนี้คิดเองปะไม่ใช่ต้องเอาไม่ได้เขียนรู้เรื่องไม่ได้เขียนเก้า
มีกลุ่มใกล้จะเสร็จแล้ว
ไม่ใช่อะไรเนี่ยทุกคนตี เขียนนะ
เก้า
เก้า
เรียบร้อยเขียนตรงไหน
90,000
ใช่ไหม
ใช่เหรอไปหนึ่งไปหนึ่ง
ไปเสร็จแล้ว
ใช่อันนี้
เหรอ
เขียนเร็ว
เขียนแล้วก็เขียน
เขียนน้ำ
กลุ่มที่หนึ่งเอายังไม่
นี่ต้องเป็นเลข
กลุ่มที่หนึ่ง
ไม่เป็นไร
กลุ่มที่สอง
อันนี้เอาลง
โอเคแต่ละกลุ่มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวแทน แต่ละกลุ่มออกมาช่วยกันเฉลย อ่ะมาตัวแทนกลุ่มที่หนึ่ง หนูจะทำแถวไหน ทำแถวไหนแนวนอนหรือแนวตั้ง อ่ะแนวนอนไปแสดงที่ทำวงกระดานเลย กลุ่มที่หนึ่งเพื่อนจะทำตรงนี้นะ กลุ่มสองตัวแทนยืน อ่ะไปของมาชี้จะทำตรงไหนแล้วไปแสดงตรงนี้ของตัวเอง มาชี้เอาตรงไหน เลยเหรอ ไม่ได้เอาตรงนี้แทน เอาไปดู กลุ่มสามยืนกลุ่มสามเอาตรงไหน เลือกตรงที่มันเชื่อมต่อกันได้นะ นี่นะ โอเคกลุ่มสี่ยืน กลุ่มสี่อยู่ตรงไหน ใช่ไหมกลุ่มห้า กลุ่มห้าตรงไหนคะ ตรงไหน นี่นะ กลุ่ม 6 กลุ่ม 6 ลงมาทำตรงไหน อ่ะกลุ่ม 6 รอ 6 7 8 รอนะ เดี๋ยวเพื่อนได้คำตอบแล้วเดี๋ยวเพื่อนเอาคำตอบใส่ให้ตรงนี้นะ ปิ่นทำข้อไหน ปิ่นต้องทำแนวนอนตรงนี้นะ เดี๋ยวดูสอนใหม่ ใช้อะไรเขียน ไม่ใช้อะไรก่อน อ่ะ มากลุ่ม 3กลุ่ม 3ตอบเท่าไหร่ ถูกไหมอ่ะแต่ละกลุ่มใครมีใบงานกลุ่มของตัวเอง 50,000ถูกต้องไหมคะ อ่ะตรวจเลย ใครถูกแล้วตรวจเลย โอเค อ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง 5 ครั้ง เดี๋ยวมีใบงานให้ทำเป็นการบ้านนะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อ ส่งในคาบถัดไป โอเคไหม
โอเคค่ะ
ขอทบทวนอีกนิดนึง การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวก นำมาทำอะไรกัน
ลบ
เอาอะไรมาลบกัน
เอาเลข
เอาจำนวนที่มากกว่าไปลบจำนวนที่น้อยกว่า หรือเอาผลลัพธ์ไปลบกับตัวใดตัวหนึ่ง ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาใบงานกลุ่มมาส่ง แล้วตัวแทนกลุ่มหยิบใบงานไปแจกเพื่อนนะคะ หัวหน้าห้องบอกค้าง